เออพันเดียวกัน ฟันหน้ากลัวมือจ้ะ
ทำเป็น ทำ
แหมมาทักเราอีก บอกวันหน้ากลัวมือจังพี่แป๊ะโอ้โถ มีดผมฟันไม่ดีเปล่าวะแป๊ะ
ดีโหทีเดียวเข้าเลย
โอ้โห นี่ กะลาแข็งว่ะ ตาโดนฝนใช่ป่ะแป๊ะ ปกติจะเป็นอย่างนี้ไหมเนี่ย
คือไข้เยอะ
ฮะ
คือไข้เยอะโดนฝนนะ
ไม่ปกติจะเป็นอย่างนี้ป่ะ
ไม่เป็นนะ
ร้อนเลยร้อนครับผม มือหนูนะ เฮ้ยนี่หัวมั้งเนี่ยแปะ
อืม
ไม่หัวแล้ว
หืม
เดี๋ยวผมเอง โน่นเจ็บอันนั้นโน่น ตรงใหญ่ๆโน่น
โอ้โหอย่างนี้บอกไม่หัวนะครับอีกิลิน้ำย้อยเลย
โหอ่อนนะ
นี่อ่อนจัดนะครับผมสีชมพูเลยนะครับเนี่ย
โหตั้งกล้องตรงนี้ดู
นี่ไหม
ที่เราไม่รู้
อันนี้ถือว่าอ่อนกินหัวนะครับ ใครมาก็แวะมาได้นะครับผมสายเรื่องเมืองนะครับผมตอนนี้เฉาะขายอยู่กับแปะอยู่นะครับ
โอ้โหฟันไล่กบมาที่พี่เดี๋ยวก็ล่อมือ
ทำอะไรชอบทัก พอกัน เมื่อวานก็เหมือนกัน
อัดอยู่ปะเนี่ย
อัดอยู่ แต่ไม่เห็นแล้วลูก หัวตรงไหนเนี่ยมิวรู้ป่ะ
หัวคืออะไร
อ่ะ
ร้อนอ่ะ
รู้ร้อนอยู่ตรงไหน ชี้
นี่
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
รู้ตรงนี้แหละ
อันนี้ไม่ใช่หรือ
แล้ว ก็ตรงนี้ ใช่ไหม
ใช่
โคตรเก่ง
น้ำปริ้น
มันแตกไง จะได้ไหมเนี่ย
ได้ไม่แตกเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยมันจะยากเห็นไหมหนู
อืม
เนี่ยตัวนี้เลย ปกติมันจะไม่ค่อยมี
คืออะไร ฮะมันคืออะไร
ฮะ
มันคืออะไร
มันเป็นกะลามันไงมันเริ่มแข็งไงมันโดนฝนหนู
อืม
ทั้งๆที่รอนตาลยังไม่แก่นะ
โคตรแข็งเลยนะใช่ไหม
อืม
ฟันย้อนเงียบปลาหมอด้วย
โว้ว ไอ้แก้วมันฟันอย่างเงี้ยนะแป๊ะ
หืม
เนี่ย
เนี่ยโอ้
เออ
เดี๋ยวเราบอกฟันลงตรง ฟันลงตรงนั้นน่ะ ไม่กล้าฟันมันเสียว
ตรงนี้ก็มีนะ โอ้โห แหว่งเลย จะได้ไหมเนี่ย
ได้ ยังนิ่มอยู่นะครับเนี่ยครับเนื้อตาลทั้งนั้นเลย
ใช่ดีไหมแบบ
นะ
ใช่ดีไหมตรงนี้
เราถ่ายได้วันนี้เงียบเลย
ฮะ
วันนี้เงียบ
อุตส่าห์ประกาศเมื่อวานวันนี้ยังเงียบ
ขายถึงตอนไหนนะ
บายบาย
อืม ทุกวันนี้ขายหมดไหมที่มา
หมด โอ้โห
ยอดเลย
นะ
ไม่หลายเลยนะพูดอะ
นะ
อันนี้ความจริงจะมี3อ่ะแต่เวลา เนี่ยตรงนี้มันบีดมันเบี้ยวลูกมันจะเบี้ยวมี2ยังเฉาะดีอยู่นะครับผมเนี่ยครับ แต่ไม่คล่องนะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้เฉาะมาก คือห่างเหินมานานครับผม มีดผมไม่ใช่มีดเฉาะตาล มนุษย์ป้าอยู่ไหน
ในรถ
ทำอะไรอยู่
นั่งเล่นโทรศัพท์เลย
อยู่ตะพลเหรอ
อืม ดูตะบน
โลกเยอะว่ะ ไม่ขาวอ่ะแต่ก็ไม่แก่นะ
ต้องขูดไม่ใช่เหรอเนี่ยเดี๋ยว
เชิญมาอุดหนุนได้ครับผมตอนนี้มีอยู่ครับ เนี่ยครับผมตาลนะครับเฉาะแล้วนะครับ เนื้อทั้งนั้นนะครับผมในนี้นะครับเห็นไหมฮะ โอ้โห นิ่มๆเลยนะครับ ไม่แก่นะครับผมตาลเนื้อถึงจะร้อนไม่ใหญ่นะครับแต่ก็ เนื้อเต็มๆนะครับผม
มือสะอาดนะครับล้างแล้ว
ครับในนี่เนี่ยที่พอเจาะเมื่อกี้โอ้โหเนื้อน่ากินมากนะครับ อันนี้ถุงละ
50 บาท
50 บาทนะครับ ใหม่ๆสดๆครับเน้นใหม่ๆสดๆนะครับผม ไม่ได้เฉาะค้างคืนอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือเรามาเจาะกันลูกค้ามาก็ทยอยมาซื้อเรื่อยอะไรเงี้ยคนที่ผ่านไปผ่านมานะครับผม ขอบคุณนะครับมาช่วยพี่แป๊ะเฉาะหนึ่งหน่อยนึงเดี๋ยวจะไปดูฝั่งโน้นนะครับฝั่งโน้นก็มีนะครับฝั่งนี้ก็มีอันนี้ฝั่งเซเว่นของพี่แป๊ะนะครับผมฝั่งโน้นเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะครับเป็นผู้หญิงเฉาะ เป็นไงบ้างช่วยอุดหนุนพี่แป๊ะเราหน่อยครับผม
ก็ได้ครับผม
ลองเข้าไปดูในเพจได้นะครับผ่านมันไอ้อะไรนะ <laughs> ผ่านก่อน <laughs> จะล่อเพจไป
คนกำแพงเพชรครับ
คนกำแพงเพชรนะครับแล้วก็ช่องทาง YouTube ภาษาไทยครับผมพรานแป๊ะพรานแป๊ะไปดูการตีผึ้งเขาได้นะครับ นี่ครับที่ผมเฉาะอยู่เมื่อวานนะครับผมวันนี้แกมาเฉาะ สายเรื่องเมืองนะครับผมเนี่ยเซเว่นอยู่นี่เอง แล้วก็ห่างไปโน่นประมาณไม่ถึง500 เมตรนะครับผมเป็นเทศบาลใหม่เทศบาลเมืองใหม่ของจังหวัดกำแพงเพชรแล้วก็เลยไปก็โรบินสันสี่แยกพิจิตรนะครับผม เจอพวกเราได้นะครับผมข้างถนนเนี่ยนะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับผมแล้วแต่ประจวบเหมาะวันไหนใครไปขึ้นมาก่อนนะครับก็ขายกันนะครับผมแต่บางครั้งเนี่ยมีทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ
เฉาะเองใส่ถุงกันเองเลยครับผมลูกทุ่ง
ถุงเท่าไหร่
50 บาทครับ
50 บาทนะครับผม2 4 6 8อันนี้10 ลอนนะครับ
ไม่ได้
เนื้อแน่นๆตาลใหม่ๆเฉาะใหม่ๆนะครับผม
ไม่มีแทรกกลางเลย
เนี่ยครับแต่มันเป็นที่ตาลบางทีก็ลอนใหญ่บางทีก็ลอนเล็กมันแล้วแต่พันธุ์ของตาลด้วยนะครับผมขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามชมพี่แป๊ะเราด้วยสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ